มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า ทำบุญแล้วจะไม่ตกนรกจริงหรือไม่ครับ จริงคุณโยม เมื่อใจเราเป็นกุศลใจเราผ่องใสเราก็จะไปสวรรค์แต่คนไหนไปทำบาปเข้าใจหมองก็ต้องไปอบาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องเข้าใจว่า บุญหรือบาปเราไม่ได้ทำอย่างเดียวนี่ใช่ไหมแต่ละวันเราทำอะไรตั้งหลายอย่างนะบุญก็มีบาปก็มีแล้วยิ่งถ้าเกิดเป็นเดือนเป็นปีแล้วโอ้โหบาปกรรมหรือบุญที่ทำเอาไว้มันมีเป็นร้อยเป็นพันอย่างก็อยู่ที่ว่าอย่างไหนจะมีอิทธิพลมากกว่ากัน เราไปนึกถึงสิ่งใดมากแล้วตอนก่อนจะละโลกเนี่ยเรานึกถึงสิ่งที่ทำให้ใจใสหรือใจหมอง เราต้องนึกถึงบุญกุศลที่เคยทำให้ใจใสๆยิ่งเป็นบุญใหญ่ที่ทำแล้วก็นึกแล้วปลื้มตลอดนะอันนั้นน่ะจะมีผลมากจะมาช่วยให้ใจเราเองนึกถึงตอนจะละโลกแล้วก็ไปสวรรค์ แต่ถ้าเกิดไปทำบาปอะไรที่ร้ายๆแรงๆเข้านึกถึงเรื่อยๆไม่ดีไม่ดี พอละโลกนึกถึงสิ่งนั้นใจหมองเดี๋ยวจะไปอบาย เพราะฉะนั้น อดีตที่ผิดพลาดลืมให้หมดอย่าไปนึกถึงอย่าไปรื้อฟื้น แต่ว่าบาปกรรมใหม่ๆเราจะไม่ทำอีกอย่างเด็ดขาดตั้งใจสร้างแต่บุญแต่กุศลอย่างนี้แล้วก็เราจะปิดประตูอบายแต่เปิดประตูสวรรค์แน่นอนเจริญพร